ถ้าคุณสำเร็จการศึกษามาในระดับ ปวส หรือเทียบเท่าในหลักสูตรต่างๆ ดังต่อไปนี้ และ มีความประสงค์เข้าสู่เส้นทางของข้าราชการ จะสอบบรรจุเป็นข้าราชการ ขอแนะนำหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตของมสธ.ค่ะ กรณีสำเร็จการศึกษาในระดับ ปวส หรือเทียบเท่าในหลักสูตรประเภทวิชาพาณิชยกรรม บริหารธุรกิจ เช่น สาขาวิชาการบัญชี การตลาด เลขานุการ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ การเงิน การธนาคาร การจัดการทรัพยากรมนุษย์ และการจัดการทั่วไปค่ะ สำเร็จการศึกษาในระดับ ปวส หรือเทียบเท่า ในประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว หรือการโรงแรมและการบริการ สำเร็จการศึกษาในระดับ ปวส หรือเทียบเท่าในหลักสูตรประเภทวิชาธุรกิจการค้าต่างประเทศ สาขาวิชาการจัดการงานบุคคล ธุรกิจประกันภัยนะคะ ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจสถานพยาบาล การประชาสัมพันธ์ และธุรกิจหนังสือและสิ่งตีพิมพ์ค่ะ สำเร็จการศึกษาในระดับ ปวส หรือเทียบเท่า ในหลักสูตรอนุปริญญา หรือเทียบเท่า หรือสูงกว่านะคะ ในสาขาวิชาดังต่อไปนี้นะคะ สาขาวิชารัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ หรือสังคมศาสตร์ในวงเล็บนะคะ ในวงเล็บรัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ บริหารธุรกิจนะคะ พาณิชยกรรม และการบัญชีค่ะ สำหรับนักศึกษาที่มีความประสงค์นะคะ จะเข้ารับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอ ปลัดองค์กรบริหารส่วนตำบลนะคะ และเจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่น ควรเลือกลงทะเบียนเรียนในชุดวิชาดังต่อไปนี้ เป็นวิชาเลือกเสรี 1 ชุดวิชานะคะ วิชาที่ 1 คือชุดวิชา 81427 วิชากฎหมายอาญาสำหรับรัฐศาสตร์ค่ะ วิชาที่ 2 นะคะ ชุดวิชา 81428 กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และพยานหลักฐานสำหรับรัฐศาสตร์ค่ะ นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับ ปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตของมสธ.นะคะ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายลักษณะนะคะ ทั้งในหน่วยงานของภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจนะคะ เช่น ปลัดอำเภอ ปลัดองค์กรบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นะคะ พัฒนากร นักวิชาการ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป และตำรวจนะคะ สำหรับกรณีสำเร็จการศึกษาในระดับ ปวส. หรือเทียบเท่านะคะ ในหลักสูตรต่างๆ ดังที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ รวมตลอดหลักสูตรจะต้องศึกษานะคะ ไม่น้อยกว่า 14 ชุดวิชาค่ะ ลงทะเบียนเรียนให้ครบตามโครงสร้างหลักสูตรนะคะ ในระยะเวลาที่กำหนดเองได้นะคะ ได้ตั้งแต่ 1 ปี 1 เทอมนะคะ ต้องสอบให้ผ่านด้วยนะคะ สอบถามและปรึกษาที่ไลน์ @thaiu ค่ะ